เรื่องอียิปต์เกี่ยวกับกองทัพของฟาโรห์เนโค กษัตริย์แห่งอียิปต์ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำยูเฟรติสที่เมือง คาเดมิช และซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซา กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้ตีแตก พี่น้องครับเนื่องจาก คนอิสราเอลนะครับไว้วางใจ ในประเทศอียิปต์และคิดว่าประเทศอียิปต์ซึ่งเป็นมหาอำนาจในขณะนั้นจะช่วยพวกเขา ออกจากบาบิโลนได้ จึงไม่เชื่อฟังพระเจ้าที่ให้ยอมจำนนต่อบาบิโลน บางทีพระเจ้าก็ให้เรายอมแพ้กับศัตรูของเรา เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะเขาตลอดอย่างเช่นเคสนี้พระเจ้าไม่ให้ อิสราเอลต่อสู้กับบาบิโลนพระเจ้าให้อิสราเอลยอมแพ้บาบิโลนและพระเจ้าให้อิสราเอล ต้อง ไปอยู่ที่บาบิโลนในฐานะเชลยซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับความรู้สึกของคนอิสราเอลมากเลยจริงๆไหมครับเขาก็คงจะคิดว่านี่บ้านเกิดเมืองนอนเขาก็คือเยรูซาเล็มพระเจ้าก็อยู่ที่เยรูซาเล็มดังนั้นพระเจ้าคงประสงค์จะให้เขาต่อสู้กับบาบิโลนเพื่อจะรักษาเยรูซาเล็มเพื่อจะรักษาพระวิหารต่างๆไว้ แต่พระเจ้ากลับบอกว่าใครก็ตามที่ต่อสู้กับบาบิโลนที่เยรูซาเล็ม จะต้องตายทั้งหมดแต่ใครก็ตามที่อพยพถูกเนรเทศไปอยู่บาบิโลนจะรอดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะขัดแย้งกับความคิดของคนอิสราเอลเขาคิดว่าเขาต้องต่อสู้และเขาจะต้องต่อสู้โดยไปพึ่งพาอียิปต์ เพื่อจะมาต่อสู้กับบาบิโลนเพราะในสมัยนั้นอียิปต์ก็เป็นมหาอำนาจมีกองทหารเป็นจำนวนมากดังนั้นคนอิสราเอลจึงเชื่อมั่นในอียิปต์มากกว่าเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้าจึงต้องทำลายกองทัพอียิปต์ให้พ่ายแพ้ต่อบาบิโลน ดังนั้นทั้งอียิปต์ก็พ่ายแพ้ต่อบาบิโลนอิสราเอลก็พ่ายแพ้ต่อบาบิโลนและถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลนทั้งคู่ พี่น้องครับเมื่อเราไว้วางใจในบุคคล เมื่อเราไว้วางใจในสถานการณ์หรือเมื่อเราไว้วางใจในสิ่งใดมากกว่าพระเจ้า พระองค์ก็จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราไว้วางใจนั้นไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งของเราได้จริงๆมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นป้อมศิลาลี้ภัยของเราไม่ใช่อียิปต์ แม้ว่าจะเป็นมหาอำนาจก็ตาม การมีชัยชนะของเราไม่ขึ้นอยู่กับว่ามีทหารมากแค่ไหน มีรถม้ามากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับมีพระเจ้าองค์เดียว อาเมนไหมครับ พี่น้องครับ ถ้าเราไปไว้วางใจในสถานการณ์ ไว้วางใจในบริษัท ไว้วางใจในแฟนของเรา ไว้วางใจในเงินของเรา พระเจ้าก็จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งของเราได้จริงๆ ทำอย่างไรเราจึงรู้ว่าเราไว้วางใจสิ่งนั้น ก็คือเมื่อยามที่เรามีปัญหา เราจะคิดถึงคนนั้น เราจะคิดถึงสิ่งนั้นก่อนพระเจ้าเสมอ ดังนั้นนั่นแสดงว่าเราไว้วางใจสิ่งนั้นหรือคนคนนั้น เพราะว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่เรามีปัญหา เรานึกถึงพระเจ้าก่อน ก็แสดงว่าความไว้วางใจของเราอยู่ในพระเจ้า แต่ถ้าเรามีปัญหาเรานึกของบางคน นึกถึงคนบางคนก่อน นึกถึงองค์กรบางองค์กรก่อน ก็แสดงว่าองค์กรนั้นหรือบุคคลคนนั้นเป็นที่ไว้วางใจของเรามากกว่าพระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันก็คือพระเจ้าจะทำลายองค์กรนั้น พระเจ้าจะทำลายบุคคลคนนั้น พระเจ้าจะทำลายสิ่งนั้น ให้เราไม่สามารถจะไว้วางใจ เพื่อจะบอกว่าเราไว้วางใจในสิ่งที่ผิดแล้ว เราอาจจะไว้วางใจในแฟนของเรา เราอาจจะไว้วางใจในตำแหน่งหน้าที่การงานของเรา เราอาจจะไว้วางใจในความมั่นคงในชีวิตของเรา แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าทุกสิ่งที่เราไว้วางใจนั้นอาจจะสูญหายถูกทำลายภายในวันเดียว จำเศรษฐีคนนั้นได้ไหมครับ ที่ไว้วางใจในทรัพย์สินเงินทอง และว่ามียุ้งฉางที่จะเก็บนะครับทรัพย์สินเก็บอาหารไม่เพียงพอ เขาบอกว่าวันนี้เขาจะขยายยุ้งฉางให้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะเก็บทรัพย์สมบัติต่างๆให้มากขึ้น เพื่อเขาจะมีความสุขในอนาคต จะมีกินมีใช้ตลอดชีวิต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าบอกกับเศรษฐีคนนั้นบอกว่าคืนนี้เวลาเที่ยงคืน เขาจะต้องตายแล้ว สิ่งที่เขาทำไว้นั้นจะไม่มีประโยชน์เลย อนาคตที่เขาคิดว่าจะอยู่ดีกินดี ยุ้งฉางการเงินทรัพย์สมบัติบุคคลการงานที่เขาคิดว่าเคยเป็นความมั่นคงแก่เขาไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าเมื่อเขาจากโลกนี้ไปสิ่งที่เขาคิดว่าจะเป็นความมั่นคงของเขาก็จะไม่สามารถช่วยอะไรได้ ดังนั้นถ้าเราคิด หรือเราไว้วางใจในอะไรก็ตามที่เป็นความมั่นคงของเรา เป็นเหมือนกับเราเป็นสาเหตุที่จะทำให้สิ่งนั้นถูกทำลาย เพราะพระเจ้าไม่ต้องการให้เราไว้วางใจในสิ่งนั้น เราเลยกลายเป็นต้นเหตุของการที่ สิ่งนั้นจะถูกพระเจ้าจัดการ เพราะว่าพระเจ้าอยากจะบอกกับเราว่าเราไว้วางใจในสิ่งที่ผิด พี่น้องครับ ความรอดของคนอิสราเอลหรือความช่วยเหลือของคนอิสราเอลนั้นไม่ได้มาจากจำนวนทหารจำนวนรถม้าของประเทศอียิปต์แต่ความรอดหรือความช่วยเหลือของคนอิสราเอลมาจากพระเจ้า พระเจ้าของคริสเตียนและพระเจ้าของอิสราเอลเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลกอิสราเอลจะต้องผิดหวังในอียิปต์เพราะไปไว้วางใจในอียิปต์ฉันใดคริสเตียนที่ไว้วางใจในอียิปต์ก็คือรูปเคารพก็คือสิ่งอื่นที่เรา ไว้วางใจที่เราให้เกียรติมากกว่าพระเจ้าเราจะพบกับความผิดหวัง ในสิ่งนั้นในที่สุดมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันสองวันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในปีสองปีเดือนสองเดือนแต่มันจะเกิดขึ้นแน่เพราะว่าพระเจ้าอยากจะบอกกับเราพระเจ้าอยากจะพิสูจน์กับเราว่าเราได้ไว้วางใจในสิ่งที่ผิดเราควรจะไว้วางใจในพระเจ้าเสมอ ไม่ไว้วางใจในอียิปต์ไม่ไว้วางใจในบาบิโลนไม่ไว้วางใจในสถานการณ์และไม่ไว้วางใจในบุคคลใดบุคคลหนึ่งแม้กระทั่งการเงินของเราเพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นสามารถจะสูญหายได้ในวันเดียวจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเรามีทุกอย่างพร้อมมีเงินทองมากมายในธนาคารใช้ไม่หมดมีธุรกิจใหญ่โตทุกอย่างดีบริบูรณ์หมดมีอนาคตที่ดีที่จะอยู่ได้ตลอดชีวิตโดยไม่ต้องทำงานแต่ไปตรวจสุขภาพประจำปีตามปกติและพบว่าเราเป็นโรคร้ายแรงในขั้นสุดท้ายและจะอยู่ ต่อไปอีกไม่นานไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมครับ ไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมครับที่เราจะมีครบทุกอย่างแต่แล้วต้องสูญเสียชีวิตจริงๆการสูญเสียชีวิตที่สำคัญกว่าความตายก็คือการสูญเสียชีวิตฝ่ายวิญญาณเพราะว่าถ้าเกิดพี่น้องรู้จักกับพระเจ้าการสูญเสียชีวิตในฝ่ายร่างกายจากความตายก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงเพราะพี่น้องก็จะไปอยู่กับพระเจ้าอยู่ดีบนแผ่นดินสวรรค์ตลอดนิรันดรแต่ถ้าพี่น้องสะสมแต่เงินทองประสบความสำเร็จบนโลกนี้ร่ำรวยมากมายแต่ไม่รู้จักกับพระเจ้าและพี่น้องเกิดเป็นอะไรขึ้น สิ่งนั้นจะรุนแรงมากเพราะไม่เพียงแต่การสูญเสียชีวิตในฝ่ายร่างกายเท่านั้นแต่พี่น้องจะต้องสูญเสียชีวิตที่จะไม่ได้ไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์นิรันดรเป็นการน่าเสียดายมากเมื่อเราทุ่มเทให้กับสิ่งที่ผิดดังนั้น อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้ไว้วางใจในพระเจ้าอย่าไว้วางใจในอียิปต์หมายถึง คนหรือสถานการณ์หรือการเงินหรือความมั่นคง ซึ่งเราคิดว่าเราจะไว้วางใจ สิ่งนั้นเป็นอียิปต์และพระเจ้าจะจัดการในเวลาของพระองค์ไม่ช้าหรือเร็ว ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเราให้ไว้วางใจในพระเจ้าไม่ไว้วางใจในอียิปต์ไม่ไว้วางใจในรูปเคารพไม่ไว้วางใจในบุคคลอื่นในการเงินในความมั่นคงในทรัพย์สินเงินทองเพราะ พระเจ้าจะจัดการกับสิ่งที่เราไว้วางใจขอพระเจ้าโปรดให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าชัยชนะของเราไม่ขึ้นอยู่กับรถรบและรถม้าและจำนวนทหารชัยชนะของเราขึ้นกับ พระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวให้เราไว้วางใจพระองค์ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่9บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราออกคำสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเรา เอเมนไหมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งสิทธิอำนาจเป็นวินาทีแห่งความเชื่อเราต้องเชื่อในสิทธิอำนาจของเราที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้และก็คนที่เชื่อเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของทุกคนที่ฟังอยู่ในขณะนี้และจึงขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัว ทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน แอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน อาเมน อา เมน อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน อาเมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่าน และ มอบสันติสุข